คุณฟรีนเบคกี้ค่ะเล่าถึงบรรยากาศเมืองคานส์ที่เราได้ไปแบบว่าไป explore เป็นแบบ
โอ้
Explore yeah
อย่าเป็นดาราแบบ superstar from Thailand
yeah
อย่า
ตื่นเต้น
อ่ะภาษาอะไรนี่
จริงๆ yeah
อันนี้ภาษาอะไร
เป็นไงบ้างกับการไปครั้งนี้
แต่เกาหลี
จริงๆเราไปในแบบฐานะ
ฐานะอะไรลูก
อะไรเอ่ย ที่ไปเดินพรม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็แบรนด์เขา
ใช่
อ่ะเช
เชิ
ญ
แฟนเขาเชิญ
เป็น
ญแบรนด์เขา
ค่ะใช
guest
เชิญเป็นเก่รดใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเนาะ
เออ เออ
ได้เจออะไรใหม่ๆเยอะเลย
เต้น ได้เจอแฟนๆที่นู่น
เออ
ใช
ด้วยแบ่บน่ารักมากมารอตั้งแต่สนามบินจนถึงโรงแรมใช่ค่ะ
อืม เออ ไปในฐานะของแบรนด์อะไรบ้างคะที่เราได้สวมไปเดินในพรม
ได้สัม
ของหนูมี Ferragamo
อ่า
Chopard
อ่า Chopard
แล้วก็แบรนด์ซาอุดิอาระเบียหนึ่ง
อ่
อือหือ
แล้วก็มี Homologue ค่ะ
า โอ้
อือหือ
โอ้
ใช่
หลายแบรนด์มากอาเบกล่ะคะ
ใช่
ของหนูมีวันแรกจะ Balenciaga กับ Bulgari ค่ะแล้วก็วันที่สองจะเป็นแบรนด์ซาอุดีแล้ว
อ่า
อืม
ก็Chopard
เออ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อย่างตอนที่เขาบอกว่ามีคิวมาว่าอ่ะเดี๋ยว
เออ
ได้สัมผัสบรรยากาศ
ปีนี้จะได้ไปเดินนะเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกแบบโอ้
Amazing
ไม่คิดว่าจะแบบ
Amazing ใช่ ใช
จะเกิด่ขึ้นเร็วขนาดนี้เลยแบบ
ใช่เพราะว่าเราอะเคยเห็นแม่ชมเดินตอน
เออ
ใช
อ่า
เด็กๆใช่ไหมแล้วเราก็แบบโอ้มันดูแบบยิ่งใหญ่เนาะอะไร
่ใช่
เออเออ
so
เงี้ย
เออ
ใช่สวยมากเลยแต่ว่าก็ไม่เคยคิดว่าแบบชีวิตหนึ่งจะได้
beautiful
ได้ไปอยู่ตรง
เป็น
จะได้ไป
นั้น
เราใช่
ยืนตรงนั้นใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็คือเป็นปีแรกของทั้งคู่ด้วย
ใช่ค่ะ
คือพอรู้ว่าต้องไปมันกดดันหรือเครียดไหมลูก เพราะคนจะคาดหวังอะไรเงี้ย
ไม่เลย
เออ
ไม่กดดันแต่ว่าค่อนข้างทำการบ้านกับลุคพอสมควร
ไม่กดดัน
เรา
เออ
เลยค่ะ
ทำการบ้านอะไรบ้างอะเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่จะต้องไปเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่ง
คนนี้เขาทำกันบ้านเยอะ
หรอยังไงซิเบรกเล่า
กายอะไร
hairstyle makeup ก็คือใช่ก็จะ
อ่ามี reference มาหมดเลย
เหมือนวันที่สองหนูอยากได้ vibe แบบ Disney Princess ก็เลยแบบใช้ของ
เออ
Elle Fanning
อ่า
ที่เวลาเขาไปเดิน red carpet จะสวยมาก
คือเหมือนทำ lookbook ของตัวเองเลยก่อนไป
ๆใช่ <laughs> เราก็จะคุยกับพี่ต้อพี่ไว้แบบเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ดีไหมคะใช่
เออ
ไปเสนอไอเดีย
เออฟรีละฮะเราไปยังไง
น้องฟิล์ม น้องฟิล์มบอกพี่ๆว่าเอางี้ก็ได้ค่ะพี่เอาสวยเราเอาเราสวยเลย
เออ <laughs> เอาสวยเราเรามั่นใจเรา
ใช่ไม่คิดเยอะเอาแค่สวยสวยเราเลยใช่
เออแต่เห็นทางแบรนด์ก็เอาไปคลิปถ่ายคลิปพวกเราไปโพสต์เหมือนกันใช่ไหมไป repost
ใช
เอ่อ
น่ารักมากค่ะใช่
มีค่ะใช่ทุกคนน่ารักมากเลยแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกๆแบรนด์
เออมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมพอเราไปอยู่ตรงพรมนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
มันมีอะไรที่แบบ ที่เกิดขึ้นแบบเขาเรียกว่าไงดีมันเกิดขึ้นไวมากเนาะ
ใช่
เออ
มันแบบเราคิดว่าแบบจะเป็น
เร็วเหมือนกันนะ
แบบเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอาเสร็จแล้ว
เออเหมือนพรมมันจะยาวแต่
ใช่
ใช
จริงๆมันไม่ได้ยาวเอ่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะใช
เออ่ ได้ไปเดินตรงนั้น
ใช
ใช่่ค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับก็เล่นเทรนเยอะมาก
แต่
โอ้
อืม
7 เทรน
แฟนคลับ
จริง
ภายใน20 กว่าชั่วโมง
เล่นตั้งแต่วันที่ไป
แฟนคลับน่ารัก
airport
เออ
มาก
แอคคิดยังอยากรู้มากแบบ
<laughs> ติดเงาหรือยังทวิตเตอร์
เออ <laughs>
เป็นไงบ้างกับที่ว่าเขาเล่นเขานัดกันเล่นเทรนเยอะขนาดนั้นตั้ง7เลย
ก็ดีใจดีใจค่ะเพราะว่าคือนะช่วงเวลาตอนนั้น อย่างที่บอกว่ามันแบบเร็วกว่าที่นี่ประมาณ
ใช
อืม
5-6 ชั่วโมง่แล้วคือตอนนั้นนะแฟนคลับน่าจะแบบจะง่วงแล้วแต่ว่า
เออ <laughs> ก็ต้องสู้
ก็ยังอยู่กับพวกเราในทุกๆแบบทุกๆวันเลยใช่ไปประมาณ
ใช่
เออ
2 วันก็อยู่ด้วยกันทุกวันตั้งแต่วันที่แบบบินขึ้นเครื่องเลย
ใช่ถึงแม้แบบตีสามตีสี่ก็ยัง
ก็ยังอยู่
morning ด้วย
เออ
ใช
กันอยู่เลย <laughs> ใช่
่ ใช่ค่ะแต่เรายังไม่ได้นอนเลยนะตี 3ตี 4
เราอีกก็ยังต้องสู้เหมือนกัน
ใช
ใช่
ใช่ค่ะ
เราเช็ค feedback ไหมลูกพอตอนเราไปแล้วอย่างเงี้ย feedback เป็นไงคนชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
เช็ค
เช็คเช็คค่ะก็ดูตลอด
เช็คเช็คค่ะ
เออ
ใช่ใช่เขาแฟนคลับก็คอยบอกว่าแบบภูมิใจอะไรอย่างงี้ก็จะแบบโอ้ยขอบคุณที่อยู่ข้าง
เออก็ถือว่าพอใจใช่ไหมผลงาน ในฐานะแบบว่าเป็นแบบ represent Thai actors
ทำดีที่สุด
ๆ first year first year
ยาทำดีที่สุดเลยใช่
เออปีหน้าถ้าเขาชวนไปอีกไปไหมคะ
ไป
ไปค่ะ
<laughs> ไปค่ะ
<laughs> ทำไมเสียงเบาอ่ะ ทำไมเสียงเบาอ่ะ
เอา
ไปค่ะไปค่ะ
ไปคร
เออ
ได้ยินัเสียงเชียร์บ้างไหมตอนระหว่างที่ทางตอนที่เราเดิน
บ
ตลอดตลอด่เลยค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราลงจากโรงแรมก็จะมี
ใช
อืม
แฟนๆอยู่ข้างหน้าโรงแรม
ขึ้นรถ
อ๋อ
ใช่แล้วก็พอลงรถเรากำลังเดินพรมก็เจอแฟนๆข้างหน้าเขาจะถือ
ก็เจอแฟนๆตรงนี้
เออ
ป้ายแบบฟรีนเบ
ใช่
ตลอด
คกี้
ใช่ใช่
เลย
ใช่น่ารักมากค่ะ
ใช่ใช่
ส่วนมากคือเป็นแฟนอินเตอร์เลยใช่ไหมคะที่ไปรอ
เออใช่
ใช่
เรา
เขาบินมาจากเขาจะบินไป
เป็นแฟนอินเตอร์
support เราเลยเหรอ
หนูก็เห็นมีที่บินก็มีแฟนๆ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ที่บินมาแล้วก็อยู่ที่นั่นด้วยค่ะ
เออ
เออได้ไปกี่วันคะลูกไปเมืองคานกี่วัน
สาม
จริงๆสี่
สาม
รวมนั่งเครื่องบิน
อ๋อรวมนั่งเครื่องบินด้วย
อ๋อ ไม่รวมทั้งไปก็คืออยู่สาม
ใช่ หนูนั่งเครื่องบินไปประมาณ30 ชั่วโมงได้
เออ
มันเกิดการแบบ
เออ
delay เหรอ
ตกเครื่องไป
ตกเครื่องค่ะใช
เหรอ หมายถึง่ขาไป
ค่ะไป
ค่ะไป
เพราะว่าวิ่ง
ซึ่งมันทำให้ทุกอย่างวุ่นวายมาก
วุ่นวายหมดเลย
เออมัน
ค่ะ
ใช่
ก็เลยแบบว่า agenda แบบว่า schedule มันรวนนิดนึง
ใช่ค่ะแต่ว่าก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากัน
yes yes ใช
ด้วยการซื้อเครื่องบินเหมาลำไป
่ ได้ด้วยมันไปทัวร์ยุโรป
ผิด
ที่
ด้วยการหายตัว
หายตัววาร์ปเป็นแบบประตูโดเรมอน
อืม
ไปเปิดนู่นเลย
เหนื่อยไหมจริงพี่ถามจริงเหนื่อยไหมกับการที่จะต้องไป decorate ตั้งเจ็ดหลายบรายอะไรขนาดนี้
สนุกค่ะสนุกมากเปลี่ยน
สนุก
อืม
ลุคในทุกๆทุกๆอันเลยค่ะ
เห็นแบบว่าบางคนเขาทำ vlog เงี้ยมันจะมีการแบบแต่งหน้าทำผมขยุ่มผมบนรถอะไรเงี้ยของเราเป็นเวอร์ชันนั้นไหมคะก่อนจะไปงานหรือว่าสวยเสร็จจากโรงแรมไปเลย
จริง เราขย่มกันในห้องเสร็จเลย
ใช่ใช่
เสร็จเลย
ใช่
ใช่
เออลง
หน้าผมขย่มในห้อง
ลงมาคือเป็น princess เลย
ลงมาแล้วสวยเลยใช
yes
เอ่อตื่นมาก็ไม่ต้องแต่งปุ๊บหน้าเราพร้อมอยู่แล้ว
ไม่นะแต่งแต่งหน่อยดีกว่าใช่
แต่งหน่อย อ๋อ
เออ
เอาต่อได้เลยค่ะเข้าสาระได้เลยค่ะพี่
อ่ะ ไม่แต่ละไปได้เลยค่ะ
เอ
เออ
อ
เอออาจจะมีเรื่องขาดต่อไหม
หมดแล้วคันหมดแล้วคุณแม่
อ่ะเอาปิดพักนิดนึง
เออ
ปิ่นค่ะ
ปิดค่ะ
เออไปถึงไหนแล้วยังไงแล้วลูกซีรีส์ของเรา
เออ
ใกล้แล้วปะ
ใกล้ใกล้จะปิดกล้องแล
ใกล้จะปิดกล้อง้แล้ว
วเหลือ อีกประมาณไม่ถึง10คิวให้ทำอะไรเป็น <laughs> เออ
เป็นดีใจ
ก็ดีใจดีใจเพราะว่าเราเดินทางกันมายาวนานมากเกื
ใช่ใช่ค่ะ
อบ50คิวเนาะ
จะ 50แล้วค่ะ
โห
เกือบ 50 กว่าคิวได้ค่ะก็16ตอนอ่ะ
50คิวแล้วค่ะ
เอออันนี้คือถือว่าหินสุดเลยไหมฮะ ยากสุดไหม
หินอยู่ค่ะหินทุกเรื่องเลยที่โดนถ่าย
เออ
หินแปลว่า
เออเออ
หินแบบหนัก
เล่น
อ๋อหนัก
หนักเลย
ยากยาก
หนัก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 
ใช่หนักหนักหนัก หนักปิ่นภักดิ์จะแบบหนักเรื่องภาษาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ศัพท์เฉพาะศัพท์ในวังพีเรียดอะไรประมาณเนี้ยหนัก
อย่า
ซีนยากยากซีนใหญ่ๆผ่านไปหรือยัง
ของหนูผ่านไปแล้ว
อ่า
คิดว่าผ่านไป
แต่มันมีอีก
มันมี
เอ้า
เอา
<laughs> คิดว่าผ่านไปแล้วแต่ก็อาจจะมีอีก
ผ่านแล้วก็ผ่านมาใหม่เออ
มีอีก
ใช่ค่ะ
เออ
กดดันในแฟนคลับค่อนข้างแบบว่าคาดหวังมากที่รอชมผลงานเรื่องนี้ของเรา
อืม
ส่วนตัวหนูอะทำเต็มที่ทุกคิวอยู่แล้วเพราะว่าคุณปิ่นเขาร้องไห้ทุกคิวก็เสียน้ำตาเขาทุกคิว
เออ เออ
ก็คิดว่าเราเต็มที่ที่สุดผลงานก็น่าจะออกมาดีที่สุดค่ะ
เออเห็นบอกว่าผู้กำกับอึ้งในความสามารถเลยเพราะฟรีนเนี่ยสามารถแบบน้ำตาสั่งได้
ก็พี่ฟิวอะเขาชอบมากระซิบหนูว่าแบบ
เออ
ฟีนฟีนกล้องอยู่ซ้ายมือนะ
เออ
บอกหนูทำไมคะขอน้ำตาห้ามสาย
เออ เออ นี่แหละความท้าทายอาชีพนักแสดง
หนูก็ อ๋อค่ะ
แล้วทำได้ไหม
ก็ทำได้แต่ว่าต้องแบบบิวนิดนึงใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ แล้วตัวเบคล่ะคะลูกของเรา
เบกกี้
ของหนูเหรอ
ยาก ยังไงบ้าง
ภาษา
ภาษาหลักๆภาษาเลยเพราะว่า
เออ
ภาษายากมากราชาศัพท์รู้สึกว่าแบบโอเคแล้วก็บทยาวมาก
อืม อ๋อ
วันนั้นหนูอยากเล่าให้ฟังว่า31บรรทัดพูดคนเดียว
ทีเดียวเลยเทคเดียว
ไม่รู้เทคเดียวหรือเปล่าแต่ว่า
ไม่มันเป็น long take เหรอ31บรรทัด
31บรรทัด
หมายถึงว่าซีนหนึ่งต้องพูด31
เออ
เอบรรทัด
บรรทัดใช่
ใช
อ๋อ
ค่ะเพ่ราะถ้าติดตรงไหนเราก็
ค่ะ
edit กันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเอาความเป๊ะแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
เป๊ะเลย
แบบ เพราะความหมายมันเปลี่ยนอะถ้าสมมติเราสลับคำ
เออ
ท่าทางต้องปรับในการเดินการอะไรเงี้ยมันต้องเรียบร้อยขึ้นหรืออะไรเงี้ย
ก็
ไม่ค่อยอันนี้ซน
อันนี้ส่วนๆอะไรมันจากตอนฟรีต้องปรับ
ใช่ใช่เนอะ หนูปรับเยอะเพราะว่าเขาเป็นคน
เออ
ๆอืม
เรียบร้อยปิ่นอะแบบเหมือนผ้าพับไว้อะค่ะแล้วมันไม่ใช่หนูเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกแบบก็ต้องแบบ
อืม เออ
เพคะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช
เออ่ เป็นผ้ายับที่พับไว้ด้วยตรงนี้
รีดหน่อย
อ่ะได้ชมเมื่อไหร่ลูกปิ่นภักดิ์ได้ชมเมื่อไหร่
ปิ่นภักดิ์น่าจะปี
ปีหน้าไหม
no no ปี
นี้ค่ะปี
อ่า
นี้ค่ะปีนี้ค่ะ
นี้เร็วๆนี้ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยมันสอดแทรกมันใส่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไปเยอะ
ค่ะ ใส่ใส่
ใช่ใช่
ขนาดไหน
ใส่
ใช่
เรื่องอะไรบ้างเสื้อผ้าอาหารหรืออะไร
ใส่สถานที่ด้วย
สถานที่
ใส่อาหารด้วยใส่เยอะเลยค่ะจะได้เห็นแบบวัฒนธรรมของไทยเยอะเลยในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะ
อย่างเรามีต้องลงมือทำอาหารด้วยไหมเพราะมันต้อง
มีค่ะ
มี
อืม
หนูทำเยอะมาก
เออ
ขนมอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้ว
ส่วนอันนี้กินอย่างเดียวค่ะ
กิน
เออ
หนูทำนี่กิน
นี่กินสายบริโภค
เมนูไหนยากสุดในความรู้สึกเราของหวานหรือของคาว
ของคาวค่ะเขาเรียกว่าแป้งปั้นสิบ
ชอบม่วง
ปั้น
นั่นสิ
ช่อม่วงง
โอ้
ปั้น10ปลายากมากคือหนูอะคิดว่าแบบตัวเองอะจะอยากทำอะไรแล้วทำให้ได้ใช่ไหมคะแต่ปั้น10ปลา
อืม เออ
ยากมากการ
ยาก
มันคืออันไหนอะที่
จับ
จับ
เป็น
ที่มันจับจีบอะ
จีบจับจีบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่พี่บอกว่ามันติดมือตลอดเวลาใช่อันนั้นยากมากค่ะ
เออ เอออ่ะหวังอยากจะให้แบบไป go inter ไหมคะเรื่องนี้
ไปอยู่
ก็อยากให้แฟนๆดูกันเย่อะๆเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ เสร็จแล้วอ่ะเบคต่อเลยเบคต่อเลย อ่ะเบคฝากเบคฝากเบคฝาก
ไปฝากปิ่นภักดิ์หน่อย
ค่ะ ก็ขอฝากปิ่นภักดิ์ในอ้อมกอดทุกคนนะคะ ก็ตั้งใจมากๆทั้งนักแสดงเบื้องหลังทุกคนเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้
ใช่
enjoy ไปกับเรานะคะ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมไปด้วยกัน
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
เป็นค่ะ
อ่ะฟินเบคกล้องนี้นะ
insert ค่ะไว้สวย
อ่ะ
ไม่เอายูเรนัสหน่อยเห
กล้องนี้นะ
ไม่เอาอยู่นะ
รอ
ฟินเบคภาพนิ่งภาพนิ่งนะภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่งลูก
พี่ยังไม่ได้
ฟรีนภาพนิ่ง
ยังไม่พูดยูเรนัสเลยอ่ะ
พูดยูเรนัสเลย
อ้าว
เอออยู่เลยนัด
ยังไม่พูดอยู่นะอ่ะพูดอ่ะ
หนังเอาหนัง
อ่ะอยู่เลยนะ
เอาเร็วเดี๋ยวเอา
อ่ะสาม
หนังหน่อย
เอา
สามสอง
เดี๋ยวเขาน้อยใจ
อ่ะดาราอยากพูดยูเรนัสนะคะหนึ่งสองสามมายูเรนัสยังไงลูกปิดกล้องแล้ว
เออ เอาปิดกล้องเลย
ใช่ใช่4 กรกฎาคมวัน ถูกปะวะ4 กรกฎาคมใช
4 กรกฎาคมใช่ใช่
่ ไปดูพวกหนูด้วยนะคะยูเรนัส 2324
เออ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นไงเรื่องนี้เป็นไงอยู่ในนัดสำหรับเรา
เพราะว่าถ่ายทำเสร็จแล้ว
อ่าท้าทายเหมือนกันเลยค่ะ แต่ไม่ได้ท้าทายที่บท
เออ
อืม
ท้าทายที่
character ตัวละค
character action เฮ้ย
ร
แอคชั่น
ยังไม่ได้
อย่าเพิ่งจะไป
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
ยังไงอ่ะ เออก็คือมีเซอร์ไพรส์ให้ไปดู
ใช
ใช
กันเอง
่
่ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่
มีเรื่องที่ต้อง challenge เยอะไหมในเรื่องนี้สำหรับ
โอ้ทุกอย่าง
มากค่ะ
ยูเรนัสทุกอย่างเลยเหรอ
ตลอดระยะเวลาที่หนังฉายคือ challenge ของพวกหนูหมดเลย
ใช่
เออ
ใช่เป็นสิ่งใหม่ที่พวกเรา
เป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนในชีวิตทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องใหม่ๆ
เรื่องใหม่ๆ
ใช่ไหมแต่ spoil ไม่ได้
โอเคเลย
น้องพูดน้องเบคพูดทีคือ spoil
เมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เบคกล้องนี้นะภาพนิ่งนะ
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
คะ
อ่ะกล้องนี้ก่อนลูกกล้องนี้ก่อน
นะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อ่ะกล้องพี่นะหนึ่งสองหนึ่งสองตึงตึงโอเ
เร็วกันที่หนาเร็ว
กล้องนี้นะกล้องนี้นะจ๊ะ
ค
เฮ้ยโอ้ชอบ
โอเค
มาจากกล้องนี้นะลูกโอเค
ต้องสีดำต้องสีดำครับ
ไม่ได้จ้ะ นะฮะพี่เสร็จกันนะ
ไม่มีข้างหลังแล้ว
ไหนหนูตัวหนู ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตรงนี้ดีกว่าเว้ย ตรงนี้ตรงนี้วันนี้ไม่มันบางไปครึ่งตัวแล้ว
สายตาทุกคู่จงมองมานี่คือดอกไม้งาม ที่งามที่สุด
ไม่เรียก
ใครอ่ะ
ไม่เรียกดึงออกมานะไม่เรียก
เร็วจะเอามาจะพามาตรงนี้แล้วนะ
เอามาตรงนี้แล้วนะ
เพราะตรงนั้นไม่บางไปครึ่งตัวแล้ว
อ๋อได้
ข้างบนลูกข้างบน สามัคคีกันหน่อยลูก ไป